สวัสดีค่ะ ตอนนี้ฉันและจอชอยู่ที่พาหุรัดโอ้จริงๆ แล้วลืมไปจอชไม่ได้มา ฉันนัดเจอเหล่าบรรดา sis เฮ้ย sis sis บ้านแก่ดิ ดูโน่นสิสวยมะ ก็แค่นกอะฉันก็นก เวลาว่างของพวกเราเยอะมากไม่ต้องทำการทำงานนะคะ เดินแอวผู้ชายไปวันๆนะ <laughs> ชิวชิวถ้าอยากถูกหวยจุดธูปกล่องไหนดีจ้าช่วยเลือกหน่อยสิ และที่สำคัญฉันไม่เข้าใจว่าฉันจะเล่นใหญ่อะไรขนาดนี้กับเสื้อผ้า โอ้พระเจ้า อากาศร้อนๆแบบนี้แตงโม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 ลูกตะตอรสหวานเร็วรีบวิ่งหน่อยเดี๋ยวไม่ทันรถเมล์โน่นสาย8อยู่โน่นเห็นปะยืนทำอะไรจ๊ะ มองหน้าซ่อมสะพานเหรอ ดึงดึงตะดึดึงดึงตะดึจะเต้นอะไรเกรงใจสะดือดำฉันหน่อยสิ ฉันคิดว่าจะแวะเข้าบ้านไปหาพ่อก่อนนะคะ โทษทีฉันเข้าผิดบ้านนะ <laughs> หน้าไม่เหมือนพ่อฉันเลย เนียนไหมล่ะ ไม่มีใครจำฉันได้เลยแม้แต่ลุงคนนี้ และถ้าคุณอยากจะบอกรักเพื่อนเนียนๆดูฉันนะจ๊ะ อีกดอกไหมจ๊ะ ป้าคะมีพวงมาลัยหรือเปล่าคะ จะเอาเก๋งหรือเอากระบะนะ ฉันหมายถึงพวงมาลัยคล้องคอแบบนี้นะจ๊ะ ป้าเอ้ย โอ้น่ากินมากเลยอ่ะอ๋อ นี่ลูกชุบหรือเปล่าคะ แม่ก็ชุบพ่อก็ชุบ ลูกก็ชุบจ้ะ <laughs> นี่ลองชิมดู ไม่อย่ากลัวอ้วน เธอคิดว่าฉันจะพาเธอมาดูพาหุรัดอย่างเดียวเหรอ เอาละขายกันตรงๆเลยแล้วกัน ชุดสวยๆจาก Kloset Spring Summer 2017 If you want the rainbow มีจำหน่ายที่ Kloset ทุกสาขานะจ๊ะ ซื้อสิ ซื้อเลย